สวัสดีครับ คำสัญญาประชาคมระดมใส่ ว่ากันจนวุ่นวายต่างขายฝัน เพราะนี่คือการเมืองดื้อด้านดัน เลยเล่นกันจนเลยเถิด เกิดประเด็น จะเป็นพรรคฝักฝ่ายใดก็ไม่รอด มันจะจอดเพราะความจนทนทุกข์เข็ญ ปวงประชาอยู่ลำบากแสนยากเย็น เพราะไม่เห็นความสำเร็จของสัญญา ไม่แปลกใจว่าทำไมใยจึงเสื่อม ชาวประชาละอาเอือมและกังขา ทำไม่ได้แล้วทำไมมาสัญญา แสนเสียดายศรัทธาไม่น่าพัง เป็นบทเรียนให้ปัญหาผู้หาเสียง อย่าเที่ยวแส่แค่เพียงให้ความหวัง เมื่อสัญญาสร้างแค่ฝันมันก็พัง ขุมกำลังฐานเสียงก็ละเนน เอาแต่ที่ทำได้ใช่หาเสียง ให้รู้จักหลบเลี่ยงอย่าทำเล่น การหาเสียงนโยบายต้องเน้นๆ ต้องคิดเป็นพูดได้ใช้ปัญญา การเลือกตั้งครั้งต่อไปให้ตระหนัก ให้รู้จักใช้คุณธรรมเดินนำหน้า ให้ทบทวนผลสะท้อนก่อนสัญญา ทั้งศักดิ์ศรีและศรัทธาเรื่องสำคัญ ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ จงคิดอยู่เสมอว่า เรามีเวลาเหลืออยู่แค่วันนี้หรือชั่วโมงนี้ด้วยให้รีบกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มานั่งโกรธนั่งเกลียดคิดริษยากัน อย่าเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ นะครับ